The journey continues.
Promoted.
อ้อยไอ้นี่โอ้ทางนี้แม่ง ก็มา
Unit lost. Our base is under attack.
แล้วเงินแม่งก็ไม่รู้แม่งไปไหนกันหมด ไม่รู้
Unit lost.
คนแรกกูว่าลิง
Our base is under attack. Unit promoted.
กราบสวัสดีท่านผู้ชม YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์ วันนี้เราก็กลับมาต่อกันกับ ซี เอ็น ซี Metal Omega สามจุดสามจุดหก กับ Map Pack almost Perfect red alert สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่เราเล่นภารกิจ Airline ภารกิจที่สี่ Last Chat โอกาสสุดท้ายกันไปนะครับ ก็โดนไมดัสตุ้มตามกันไป เชฟเฟิร์ดรอด ได้ยังไงก็ไม่รู้ มาแล้วเราก็ตัดกลับมาทางด้านของฝ่ายโซเวียตกันต่อในอีกไทม์ไลน์หนึ่ง กับภารกิจที่สี่ Home Front นะครับ มาแล้วอยู่ที่วอลลิบัสตารัสเซีย เราเล่นเป็นรัสเซีย ก็ตอนนี้ Pacific Front ได้ทำการบุกบุกมายังทางอ่าตะวันตะวันออกของของรัสเซียครับที่วอลลิบัสตาด้วยด้วยการที่แบบว่าพื้นที่แถวนั้นนี่มันไม่มีทรัพยากรหรือทหารทหารเหลืออยู่นะครับ จึงทำจึงทำให้เราแบบว่ามีต้องหาต้องหากำลังเสริมเข้ามาในการยันตรงนี้เท่าที่จะมาเท่าที่จะเท่าที่จะมีมีในการยันมันได้นะครับ มา Objective ของเราก็ง่ายๆครับ defend the Motherland มาเรามาทำการ defend the Motherland กัน Objective แม่งโคตรโคตรง่ายเลย ปกป้องแผ่นดินแม่เออซึ่งแน่นอนว่าในภารกิจนี้นี่ก็ในต้นฉบับนี้เรา rush rush เกมไปเอา Terror Drone เข้า เอ็ม ซี วี ได้สำเร็จก็จบเกม แต่ในภารกิจนี้เนี่ยจะเป็นการแบบว่ายืดจะแบบมันจะมันจะแบบว่าในเวอร์ชันรีเมคเนี่ยมันจะอ่ายาวแล้วก็ยากสักหน่อยนะครับ แต่เพื่อแต่เพื่อเป็นความท้าทายแล้วก็เป็น guideline ให้ให้กับคนที่เล่นตามมาที่หลัง ผมก็ขอทำการเลิกเลิกเล่นที่ระดับ Metal มาเรามาเริ่มกันเลย
Establishing battlefield control.
มาภารกิจก็เริ่มแล้วตอนนี้
Stand by.
ไอ้ตรงนี้จะมี Easter egg เป็นฉากเปิดของ Red Alert สามนิดนึง ที่มีคนเอากับกับหมามาเดินเล่นกันนะครับ มา ก็ตอนนี้ก็แปซิฟิกตอนนี้ก็บุกเข้ามาแล้ว ไอ้นี่ก็แตกตื่น ก็แนวป้องกันของเรานี้ก็ไม่สามารถยันได้นาน เพราะว่าแล้วก็การโจมตีนี้ก็เริ่มก็เพิ่งเริ่มก็เพิ่งเริ่มต้น ก็เราไม่สามารถยันได้นานสักเท่าไหร่เพราะว่ามันบอบบางมาก มาแล้วเราทำการเสริมกำลังให้เร็วที่สุดเท่าที่จะมากได้ มากำลังเสริมของเราที่ที่เราพอสะสมมาได้ก็อยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่ที่ด่านนอก ก็ เอ็นซี
Battle control online.
วี ตอนนี้กำลังกำลังมายังกำลังมายังที่
New mission objective received.
กำลังมาจากไซบีเรีย support เราอ่า
Keep your hands inside.
ไอ้เหี้ยเอ้ยเมาส์
Borelli
เออ
ready to transport.
มาไทเกอร์มาเนี่ย มาเรามี airfield มี
Building.
มี Foxtrot มาให้เราใช้งาน Flak Trooper มาประจำไปตรงนี้เลย เฮ้ยเมาส์อีกเหี้ย มันก็เป็นดีที่ดีที่ว่าเราพวกมันไม่สามารถขโมย mass tank มาใช้งานใช้งานต่อกรกับเราได้
Building.
อืมก็ดีโอเคก็โอเค
Training.
เทเลโดน มาเรามีเทเลโดนมาให้เราใช้งาน
Unit ready. Unit ready.
มาเอาไทเกอร์แล้วก็พวกนี้ มา
Our base is under attack.
ตอนนี้พวกตอนนี้กองทัพจีนในในไทำลายนี้ก็เห็นด้วยที่จะมาช่วยเรานะครับก็กำลังส่งกำลังเสริมกำลังส่งกำลังเสริมมาให้เรา
Structure garrison.
มาขอขอวางแนวกำลังเสริมไปก่อนแล้วกัน อ่ามาขอโทษเปิด scout สักหน่อยสิ
On station.
Unit ready.
Moving to new sector.
อื
Unit ready.
มมาเปิด scout กันสักหน่อย
Heading there now.
เอ
New route set. New route set.
เอ้ยคนเรียนตอนนี้กำลังทำการสร้างฐานสร้างฐานแถวแถวนี้
I hear you.
เอเราทำลาย
New mission objective received.
Pacific Point ที่อยู่ฐานตรงนี้เหมือนเมื่อกี้มีคนซัดมาเนียนมองเราอยู่แถวๆนี้นะเนี่ย ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง อ๋อย
Training. Unit lost.
อ๋อยแม่งเมาอีกเหี้ย
Unit ready. Structure garrison. Our base is under attack.
อ้อยแม่งเมาแม่งกากให้ตายเถอะ
Unit lost.
มาไลโน่ไลโน่แล้วก็
Unit ready.
Tesla Trooper คอยจัดการพวก
Unit lost.
พวกนี้ด้วยไอ้เซฟไฟ repair drone คอยตามซ่อม มาตอนนี้เราต้องทำการเคลื่อนพลไป เคลื่อนพลยาวๆในการ
Our base is under attack.
จัดการป้องกันนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมา
Unit ready.
Foxtrot รอพวกนี้
Ready to engage.
แต่บอกกันอยู่แตกแล้วจ้ามาดิ
Room to
อ้าแม่งไอ้ตรงนี้แตก
Unit promoted.
มาแล้วต้องทำการคอยเคลื่อนพลตลอดเวลา
Select target.
แล้วก็ขอ repair drone มาซ่อมตรงนี้ด้วยเงินแม่งก็แม่งเงินแม่งก็หมดให้ตายเถอะ
Unit ready.
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเสริมแนวป้องกันไว้แป๊บนึงตอนนี้ เอ็ม ซี วี ของจีนกำลังเคลื่อนพลมาใน ยี่สิบ นาที ก็ต้านไว้ ก็ตอนนี้จีนจีนจีนเรามาช่วยนะ ครับแล้วก็การโจมตีของโคเรียจะสิ้นสุดในสามสิบ
Unit ready.
สามสิบห้านาที ไม่มันมีเวลามีเวลาของมันอยู่ อ๋อ Foxtrot จัดการรอดตรงนี้ด้วย มาเรามีเครื่องบิน สำหรับจัดการพวกพวกเซฟไฟใช้ใช้กับพวกเซฟไฟซะเลย
Unit ready.
มาวาง
Unit promoted.
วางตรงนี้ แล้วเราต้องคอยทำการเคลื่อนพลตลอดเวลา
Structure abandoned. Unit ready.
อ่าเดี๋ยวไปทางนั้นจะเริ่มมาแล้วไปไปเสริมแนวทางนั้นหน่อย
Structure garrison.
Channels open.
อันนี้วาง
Select target.
วาง shelter ไว้ มาใส่เข้าไป
Unit promoted.
Burn to burn.
อันนี้จะล่อเอ๊ะ
Unit ready.
ล่อรถแรกกูละ
Our base is under attack. Unit promoted. Ore miner under attack. Our base is under attack.
Unit lost.
ซึ่งตอนนี้เราก็พยายามตอนนี้แบบว่าฐานโคเรียเนี่ยเราปล่อยมันไปก่อน ตอนนี้เราแบบว่าโฟกัสโฟกัสที่ฐานของเราก่อนเราต้องเราต้องไม่ให้ฐานตรงนี้ห้ามแตก
Have arrived.
ตอนนี้กองทัพของจีนตอนนี้ก็มาก็มาช่วยเสริมทัพเราให้เราเรียบร้อยแล้ว มีคิวเลนแทงมาสองคัน แล้วก็ half truck โอเคขอบคุณมาก ตอนนี้มา
Unit ready.
มาฟ็อกซอจัดการล่อไอ้เซฟไฟตรงนี้ก่อนเลย
Unit lost.
มาจีนจ๋ามึงมาช่วยกูเดี๋ยวนี้เลย
Lost. Unit ready.
มานี่เข้าตึกไป
Unit lost.
เข้าตึกเข้าตึก
Structure garrison. Unit promoted.
ท่านั้นก็ไม่ละ
Unit ready. Unit lost.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มันทางนี้ก็มา
Ore miner
แล้วมันล่อฐานตรงนั้นแล้วมันล่อแล้วมันเข้าตึกฐานตรงนั้นด้วย
Structure abandoned.
ฟ็อกซอจัดการล่อตรงนี้
Warning, enemy infantry battalion
อ๋ออย่าเล่ารถแรกกูแพงนะเพื่อน
under attack. Unit lost.
รถแรกกูแพงนะเพื่อนไอ้เชี่ยนี่
Ore miner under attack.
เชี่ยนี่
Unit
อ๋อแล้วทางนี้แม่งก็มา
Repairing. Our base is under attack. Unit promoted. Our base is under attack.
แล้วทีนี้ก็อ๋อทางนี้ก็โดน
Lost. Unit promoted. Unit lost.
มาไถพวกชิ้นนี้ให้เรียบร้อย
Unit
เดี๋ยวเราเดี๋ยวต้องไปเราต้องไปลงไปช่วยข้างล่างไอ้พวกนี้มาเก็บแร่ตรงนี้เลย เก็บตรงนั้นแล้วแม่งโดนเสียงเสียงโดนสอยเนี่ยถอยมา
Lost. Ore miner under attack.
ตอนแรกเราก็ไม่มีโอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก็โดน
Lost. Our base is under attack.
โอเคช่วยช่วยถ่ายตรงนี้ก่อน
Lost. Ore miner under attack. Our base is under
ตอนนี้เราตอนนี้จีนตอนตอนนี้แบบว่า
Unit promoted.
ฝ่ายจีนก็ได้ทำการ
Ore miner under
ทำการมอบมอบ อี เอ็ม พี มาให้เรา
Repairing.
อ่าเดี๋ยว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 ตรงนี้ก็โดน
Unit ready.
มาไลโนแล้วก็ไทเกอร์มา
Unit lost.
อ๋อแม่งไอ้นี่ไอ้นี่ยัง reload กระสุนไม่เสร็จเลย
Reinforcements have arrived.
มา Task Force มาแล้วไกด์คอปเตอร์ตอนนี้สามารถใช้ในการจัดการเคลียร์ทหารราบได้
Unit lost.
มาขอบคุณอ๋อขอบคุณมาก นี่แหละเราต้องการ
Our base is under attack. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted.
อ้อยที่นี่โอ้ทางนี้แม่งก็มา
Lost. Our base is under attack.
แล้วเงินแม่งก็ไม่รู้แม่งไปไหนกันหมดไม่รู้
Lost.
ตัวแรกกูก็ลิง
Our base is under attack. Unit promoted.
อ้อยเซฟไฟแม่งก็ใส่กูรัวๆเลยที่นี่
Unit ready.
เทสลาทุบจัดการลอยพวกเซฟไฟก่อนเลย
Unit lost. Training.
มา conscript แล้วก็พ่นตามมาด้วย
Unit promoted.
อาย
Lost. Unit
ไม่ตามซ่อมด้วย
Unit ready. Unit lost. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready.
So far, I'm
Building.
here.
Select target. Unit ready.
มาอืมทางนี้ก็มาอีกแล้ว
Unit ready.
ทางนี้มา
Did I mention I fly? This
Comrade reporting.
Unit promoted.
มากันอีกสิบสามนาที เดี๋ยวผมขยายเดี๋ยวพอมีมีเวลาผมขยายฐานไปตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้ขอจัดการวางแนวป้องกันให้เรียบร้อยก่อน มาพี่จีนพี่จีนพี่จีนกูตอนนี้ก็ไปทำตัวเป็นมหาวินดาบแล้ว ในในเรื่อง Metal Omega หลังในพี่แกเจ็บหลังเราตอนนั้นเออแล้วไม่แล้วไม่ช่วยเราด้วย
Reinforcements have arrived.
แล้วก็ไฟมา support เราแล้วอ่าโอเคได้กำลังเสริมจากฝ่ายจีนมามาเด็ก
On station.
มา Tiger มันจะรัวเลย Rhino แล้วก็ Tiger มา ลอยนี่ให้เรียบร้อยก่อน โอ้ย repair โดนโอ้ย repair โดนค่อย
Unit ready. Training.
มา conscript ส่วนหนึ่งไปเข้าตึกข้างข้างล่างสักหน่อยแล้วกัน
Repairing. Our base is under attack.
อ๋อรถถังรถถังจีนจะบึ้ม
Unit promoted. Unit ready.
ก็ซอนจัดการล่อไอ้ใช้ไฟด้วย
Enemy infantry battalion detected.
ศัตรูแม่งมาอีกแล้ว มาเข้าตึกเข้าตึกตรงนี้ไป ตรงนี้ก็ไถไปเลย
Unit promoted.
ไถไปไถไป
Unit lost. Unit lost. Unit promoted.
อี เอ็ม พี สามารถใช้งานได้ฟรีเพราะว่าในด่านนี้เราเงินไม่ค่อยมี
Unit lost.
ถ้าเหตุฉุกเฉินนี่เราสามารถกดใช้งานมันได้
Structure garrison. Structure abandoned.
มาฟ็อกซอนจัดการล่อตรงนี้
Unit lost.
ฐานฐานฐานตรงนี้เยอะด้วยนี่ขอหน่อยแล้วกัน
Unit lost.
บึ้มไปหนึ่งที
Unit lost. Unit promoted. Building.
มา Tiger มาเพิ่มหน่อย
Ore miner under attack.
อ่าแล้วตรงนี้แม่งก็ลอยรถแรกเพิ่มไปแล้วต่อยแม่งก่อน
An ancient Idea. And I am enjoying this.
Unit ready.
And you?
Ore miner under attack.
เอ้ยดามาซิลดามาซิล
And you?
อืม
Teach them a lesson.
ไอ้นี่ก็อีจะสอยกูเหรอจ้ามาเนี่ยจับตึงโดนโดนกูจับตึงซะดีๆมาเนี่ย
Unit lost. Our base is under attack.
โอเคตรงนี้มีรถถัง
Unit reinforcements have arrived.
ปาระเบิดใส่มัน ตอนนี้ Sentinel ตอนนี้ก็มา support เราเรียบร้อยแล้วสามารถจัดการต่อสอยพวกทัพทัพทางอากาศได้โอเคขอบคุณมากอะไรเราได้ของดีมามาใช้งานแล้วมาเอา Sentinel ไปคุมตรงนี้เลย
Repairing.
แล้วก็ตรงนี้ก็ให้
Gyrocopter working.
Gyrocopter นี่คอยบินรอบๆไปแล้วกัน
Lead us to victory.
Select target.
มากลางกลาง shelter ขึ้นมาด้วย
Under attack. Unit ready.
อ่าเดี๋ยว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 
Repairing.
Foxtrot ready to engage.
Our base is under attack.
เฮ้ยตรงนี้โดนมา move attack ไปรอบๆรอบๆแถวๆนี้นี่แหละ
Unit lost. Unit promoted.
Intruders.
มาจัดการเผาไอ้ Spy ก่อนเลย
Unit lost.
บึ้มไป
I am enjoying this.
So far, I'm
And you? Still in the air.
Definitely. A fool hardly ever.
ไอ้นี่ตามซ้ำด้วย
Select target.
มา repair โดนมา
Unit lost.
ระหว่างนี้เปิด scout ให้เรียบร้อย
Select target.
ข้างในผมเห็น spy ถอยมาก่อนเดี๋ยวถอยมาถอยมา
Patiently waiting. Burn to burn.
Select target.
มาลงระเบิดไป
Tracking.
มา
Our base is under attack.
อืมเดี๋ยวนะขอเปิด
Patiently waiting.
scout ตรงนี้ก่อน
Moving to new sector.
I'll be there soon.
กระป่าแทงกำลัง กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้
Unit lost. Building.
ทางนี้รู้สึกว่าจะมีฐานให้เราสามารถยึดได้อยู่แฮะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาเวลาไปไปดูสักหน่อยแล้วกัน
Our base is under attack.
เดี๋ยวผมหาเวลาไปดูตอนนี้ป้องกันตอนนี้ผมทำการโฟกัสกับการป้องกันก่อน
Repairing. Unit promoted.
ตอนนี้อีกห้านาที จีนจีนจะส่งกำลังเสริมมาหาเรา
The journey
จะส่ง เอ็ม ซี วี มาให้เรา
Lead us to victory.
Reinforcements have arrived.
มาตอนนี้นูวาแทงก็มา support เรา เรียบร้อยแล้ว
Unit ready.
อ๋อขอบคุณมากมีนูวาแทงมาช่วย
I'll be there soon.
Warning, enemy infantry battalion detected.
Lead us to victory. We are needed there. Giving thanks for you. We are needed there.
What can I do for you today?
Unit promoted.
มาฟิเลนก็นูวาแทงก็ไปคุม คุมทางซ้ายล่างซะหน่อยแล้วกัน
Unit lost. Unit promoted.
Go ahead, comrade.
ฟองโซนไปจัดการรอตรงนั้นโลด
Lead us to victory.
เห็นข้างล่างมาแล้วอืม
We are needed there.
Our base is under attack.
A creator, not destroyer. No other option?
Foxtrot ready to engage.
Training.
มาระหว่างนี้เอาไพโล กับเทสลาทูมา
Ore miner under attack.
ตอนนี้ก็น่าจะพอตอนนี้เงินก็น่าจะพอได้ละ
Promoted.
An ancient idea.
Unit promoted.
ตอนนี้น่าจะพอใช้งานได้ละ
I'll be there soon.
Repair drone วางไว้ตรงนี้วางไว้ประจำจุดไว้ตรงนี้ด้วย
Select target. Unit ready.
เช็คไฟรอไม่เรียบร้อย อีเอ็ม
Unit promoted.
พี มัน
Unit lost.
Rhino ขอ
Building.
ขอมาเพิ่มด้วย
Unit promoted.
โดนพังไปเยอะ
Unit lost.
Shelter เดี๋ยวมาวางประจำตำแหน่งไว้ตรงนี้ด้วย
Select target. Unit ready.
มาอีกหนึ่ง นาทีตอน นี้เอ็ม
Our base is under attack.
ซี บี เราใกล้มาแล้ว
Select target. Our base is under attack.
Gyroscope
Repairing.
I how's me eyesight?
Unit ready. Unit promoted.
มาตรงนี้ก็ไถไล่ไถฐานลาไป
Unit promoted. Unit ready. Repairing.
เอ้ยนูวัน
Unit promoted.
เอ้ยอืมนาวอซิลจะจะรอเราละ
Unit lost.
อ้ายเชียนี่
Reinforcements have arrived.
นายพลซึนโลวูตอนนี้ส่ง เอ็ม ซี เอ็ม ซี เอ็ม ซี บี มาให้เราแล้ว
Unit ready.
แล้วก็มีแล้วก็อนุญาตให้เราใช้เทคโนโลยีของจีนมามาช่วยเรา เออรอบนี้นายพลซุนหลอดวูมาช่วยเราอะ ใน เอ็ม โอ นี่แม่งจะมาไฟกับเราตลอดเลย
Technology for peace. Let's see what happens.
Unit lost.
มาหวังว่าเราจะหวังว่าจะไม่เสียของขวัญนี้นะ
Unit new technology acquired. New construction options.
โอเคขอบคุณมาก
Building. Warning, enemy infantry battalion detected.
ยังดีที่ว่ารอบนี้รอบนี้จีนมันไม่มาหา
Unit promoted.
มันไม่มันไม่มิดดามเรา นะครับ
Our base is under attack.
Technology, peace, peace.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Is it the enemy?
โอ้โหแม่งมาล่อแม่งมาล่อตรงนี้เลย
Unit promoted.
ล่อมันก่อน ระหว่างนี้ผมจัดการยันยันพวกโคเรียก่อนแล้ว
Repairing.
กัน
Ore miner under attack.
มาเดี๋ยวผมจัดการยันพวกเกาเหลาก่อนแล้วกัน
Building.
มาสร้างฐานเครื่องบินเครื่องบินมาเพิ่ม
Building.
มาแล้วขอขอไกลคอปเตอร์มาเพิ่มด้วย
Training. Unit lost.
แล้วรถแรกกูลิงอีกแล้วจ้าแม่งเอ้ย
Ore ten minutes remaining. Unit lost.
โอ้ยรถแรกกู
On hold. Unit promoted.
ซ่อมด่วนซ่อมด่วนอ้ายแม่งเอ้ย
Unit lost.
คือรถแรกผมก็แม่งบางทีแม่งก็ลิงนะ
Unit promoted. Unit ready.
งั้นเดี๋ยวเราจัดการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
Unit promoted.
อ่าเดี๋ยวขอจัดการเคลียร์ถังน้ำมันตรงนี้ด้วย
Unit lost. Select target. Unit promoted. Unit ready.
เจนเนียร์มาเนี่ย
Insufficient funds.
As fast as the
Ore miner under attack.
อ่าไอ้ชิ้นนี้มันก็รอรถแรก กู
On hold. Cancelled.
มาตรงนี้มีนูวานูวาคอยคุมอยู่น่าจะได้อยู่
Unit lost. Unit promoted.
เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน
Unit lost.
เดี๋ยวมาสร้างฐานตรงนี้ก่อน Engineer อยู่ไหมเอ่ย อยู่ไหนอยู่ไหน
Unit promoted. Unit lost.
อ๋อรถแรกแม่งเหลือสองคัน
Unit promoted.
แล้วรถแรกกูลิงซะ ด้วย
Unit lost.
โอเคตรงนี้มีเออ
Select target.
ตรงนี้ปีกกับป่าแท้ขอ
Unit lost.
เอ็ม พี สักที
Is amazing from here.
Is it the enemy?
มาเคลียร์พื้นที่
Select target.
เดี๋ยวขอไปจัดการเปิดสกาวตรงนี้ด้วย
Unit promoted. Unit lost.
I'll be there soon. We are needed there.
Unit ready.
โอเคสตูมาอีกชุดแล้ว ผ่านแปซิฟิกมันฟอนฟอนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราจัดการไปถล่มมันกัน
Did I mention I fly?
What can I do for you today? I'm listening. Careful now.
Our base is under attack. Ore miner under attack. Unit promoted.
The journey is what matters.
Ore miner under attack.
War miner here.
มา ตามแผนตรงนี้ต่อ
Unit lost. Unit promoted.
เอ้ยติดคันเดอร์
Patiently waiting. Moving to new sector.
Unit lost.
Copy.
Our base is under attack.
เซตไฟมา
Intruders.
ตรงนี้มีเซตไฟระวังด้วย
Unit promoted.
อันนี้เก็บแร่ตรงนี้ก่อน
Unit lost.
No rest for
Harmony shall be restored.
no other option.
Unit ready.
โอ้ย ลงไป
I'll be there soon.
นี่ตามซ่อม ตามตามตามซ่อมด้วย
Lead us to victory.
Five minutes remaining.
Patiently waiting.
Repairing.
Ready to engage.
มาฟอกจัดการ
Our base is under attack.
รอเซตไฟตรงนี้ด้วย
Repairing.
Channels open.
ไอ้นี่ไม่แม่งก็ไม่ล่วงอีก
Let's dance.
We are needed there.
Did I mention I fly?
I'm listening. No rest for the wicked.
มาเวลาอีกสี่นาทีการโจมตีของโฟเลนจะหมดลง
Unit four minutes remaining.
We are needed there.
Patiently waiting.
มาเราเราจะสวนไป
Pride of the working building Soviet economy. Looks like good place to mine.
มาเอาโอ
Building.
refinery มาเดี๋ยวเราขยายฐานไปตรงนี้
Needed there.
Unit ready.
Is it the enemy?
Select target.
ขอ repair โดนด้วย
Unit promoted. Three minutes remaining.
ทางทางข้างล่างก็มา
Patiently waiting.
Unit promoted.
Closing in.
นี่อันนี้ตามซ่อมด้วย
Insufficient funds.
Patiently waiting.
พอถอดไปสกัดไอ้ข้าง ล่างหน่อย
Warning, enemy infantry battalion detected. Our base is under attack. Our base is under attack.
Relocate.
Defense upgraded.
I am enjoying this. And you? Did I mention I fly?
เอ้ยเสร็จไฟเสร็จไฟ อืมเฮ้ยมันมากันเยอะเลยเว้ย
Select target. Two minutes remaining.
มาเราลดกระสุนอยู่
Unit promoted.
The journey is what matters.
มา steamroll สวนแม่งเลย
Construction complete.
เดี๋ยว steamroll สวนแม่งก่อน
Unit promoted.
Unit promoted.
How may I
Unit promoted. Ore miner under attack.
What can I do for you today? Destroyer.
I am
This is the only way.
All weapons loaded.
อ่าตอนนี้เงินเงินเริ่มหมดแล้ว เคนี้น่าจะ wave สุดท้ายแล้ว ไอ้รถแรกโง่ไอ้มานี่ ถอยกลับมาอยู่นี่
Our base is under attack. Unit promoted.
มาแล้วก็มาจากการเอาเครื่องบินนี้ล่อเส้นไฟให้เรียบร้อยเอ้ย
All weapons loaded. All weapons loaded.
Victory.
Engineering.
Engineer ไปยึด เดี๋ยวเตรียมตัวไปยึดตรงนี้ด้วย
Unit lost.
เอาละตอนนี้การโจมตีของโคเรียก็ก็สิ้นสุดลงแล้ว ตอนนี้ก็จัดการกองกำลังที่เหลือของมันซะ
Unit
อย่าให้มันอย่าให้มันเหลือในแผ่นดินเรา
Lead us to victory.
จัดไปเจ๊มาจัดไป
We are ore miner here.
An ancient idea.
What
ตอนนี้ก็ทางนี้น่าจะปลอดภัยแล้ว
There you.
เดี๋ยวผมจัดการยึดตรงนี้ก่อน
Definitely.
Engineer วิ่งมาเร็วๆเลย เดี๋ยว cover ให้
Unit promoted.
Anybody around?
China depends on us.
Where do we go from here?
เดี๋ยวเรามา proxy ฐานตรงนี้เลยแล้วกัน มี engineer อยู่
Tech building captured. Building.
เอ๊ะมันจะมีเครื่องบินมา เออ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 
Construction complete. Our base is under attack. Construction complete.
ปล่อยหลังอยู่จ้ามานี่
Repairing.
Gyroscope. As fast as this lets me.
ตรงนี้ก็มีฐานลงน้ำมันอยู่แต่ผมไม่ยังยังไม่ยึดมันเพราะว่าผมยังไม่มีเงินนะครับ
Unit lost.
มาขายตรงนี้ไป
Primary building selected.
มาแล้วก็กองกองประชาชีรถแรกมาเก็บแร่ตรงนี้เลย
Unit lost.
ตอนนี้ตอนนี้ปลอดตรงนี้ปลอดภัยแล้ว
Training. Ore miner under attack.
ไอ้เชี่ยนี่แม่งก็เครื่องบินกูนี่
Starting the fire.
Repairing.
Anybody around? Ready. All weapons loaded.
The view is amazing from here. They look so small from up here.
Unit ready.
Observing and waiting.
เอ่อเดี๋ยว
Tiger
มาตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เอาดูวามา support ตรงนี้หน่อยแล้วกัน
Great Wall.
มากันบ้านตรงนี้หน่อย
Unit promoted.
Surging forward.
ตรงนี้ก็จัดการล่อตรงนี้เรียบร้อยด้วย
Gyroscopes Running from this.
Unit lost.
เดี๋ยวผมลองเอา engineer engineer มายึดตรงนี้ดูแล้วกัน น่าจะมีอะไรน่าสนใจอยู่
Electrician in the we go from here.
Unit ready.
แล้วตรงนี้น่าจะเป็นจุดจุดที่ไปจุดที่ไปฐานมัน
Unit promoted.
มา engineer มาเนี่ย
Unit ready. Unit lost.
ตรงนี้มีสร้างแมมมอธแทง
Congratulations, you've been discharged. Electrician in the field.
Engineering.
เอ่อเดี๋ยวเราลองยึดตรงนี้สักดูสักหน่อยแล้วกันมีอะไรบ้างเนี่ย
Examining diagrams.
ฐานฐานแร่เรือฐานแร่เรือเก่า
Examining
มีรถถังเก่าด้วยมาเนี่ย
Unit promoted. Primary building selected.
มา engineer ตามมา
Our base
มันจะเป็นนา tech tech เก่าสินะเนี่ย
New technology acquired.
มาได้เทคโนโลยีใหม่มา
Ore miner under attack.
โอเค แม่งเอ้ยทางไอ้เช่นนี้แม่งทางขวานกูอีก
Repairing.
ก็ตอนนี้เราสามารถทำการอ่าคอม objective ได้แต่ผมโดนไอ้เช่นนี้แม่งพังไปแล้วเศร้าไอ้เชี่ยแม่งผมก็ไม่ได้เห็นผมไม่ได้สังเกตเห็นตรงนี้ไงแม่งอ้าย
Primary building selected.
อดใช้เลย
Anybody around?
Ready.
Yes, comrade. We go from here.
Tools ready.
Unit lost.
Examining diagrams.
Our base is under attack. Repairing.
อีเป่าเลยเนี่ย
Unit promoted.
Engineering.
อันนี้มาอันนี้เข้าได้
We should race once this is over. Scatter ants.
Training.
มา engineer ตามมา
Unit promoted.
เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน
I am enjoying this. I'm still in the air. Scatter ants.
Technology I serve peace.
มาเอารถถังจีนมา
On hold.
มี Mammoth tank มา
Tech building.
เอาเข้าใจ command general I find the classify information for for now ก็ดูเหมือนว่ามันข้อข้อมูลจะเก่าแล้วอุเรน Mountain
Yes, comrade.
อ่ามันจะแบบว่าตัดข้อมูลเพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันเป็นความลับนะครับ ไอ้เหี้ย engineer กูอ้าย
Unit lost.
เว้ย
Training. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Select target. Unit lost.
มาเราไล่ไถ่แม่งให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าไอ้เชี่ยนี่
Unit promoted.
กวนตีนเหรอมึง
Unit ready.
มา นั้นเราก็ได้เวลาไถกันแล้วสินะ
Unit promoted.
แม่งสร้างปัญหาให้คุณจริงเลยพวก เชี่ยนี่
Unit ready.
Engineering. Engineering. Moving. Examining diagrams.
ฐาน airfield
Repairing. Unit ready.
เอ้าไอ้เชี่ยนี่แม่งวางเอ้าไอ้เชี่ยนี่ วางฐานระเบิดกูอีก
Unit ready. Our base is under attack.
อ้ายแม่งเอ้ยน่ารำคาญจริงเลย
Unit promoted. Unit ready.
มา Mammoth tank เราได้มาแล้วมาดิ
Gyrocopter working.
Select target. Unit lost.
มาถมมาให้เยอะๆเลย
Unit promoted.
เต็มถมรอบสุดรอบสุดท้าย
Our base is under attack.
อี เอ็ม พี ไป
Unit lost.
สักชุดหนึ่งแล้วกัน
Unit ready. Unit promoted.
Gyroscope calibrated.
Unit lost. Unit promoted.
มา รถถังจีนแล้วก็รัสเซียสู้ด้วยกันรอบนี้
Unit ready.
ไม่เหมือนไม่เหมือนในจากวันเมทัลโนมิก้าที่ตอนนี้แม่งแบบว่าแม่งมาหามิดดามใส่เรานะครับ
Unit lost.
เออ
Unit ready. Unit lost. Ore miner under attack. Unit lost.
มาไถเข้าไป
Insufficient funds. Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
มาแบบนี้เราต้องทำการไถเข้าไปเอ้ย
Unit
ถอยเข้าไป
Unit lost.
ถอยถอยถอย
Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit promoted.
บุ้ม
Unit lost. Unit ready. Unit lost.
ตรงนี้ไถโดนไถหมดเรียบร้อย
Unit lost. Unit ready. Objective
Object Complete Pacific Front ตอนนี้ก็แบบว่าได้โดนจัดการไปเรียบร้อย อ่า
An ancient
Is it the enemy?
มาฐานตอนนี้โดนจัดการไปเรียบร้อย ที่เหลือน่าจะต้องจัดการพวก Pacific Front มั้งมันเขาบอกว่าต้องจัดการไม่ให้เหลือซากได้เลยปึ๊บ
Unit ready.
มาย่างส่วนไอ้พวกนี้ไป
Start the fire.
Congratulations, you've been discharged.
We are armed
หนูยิงอะไรเนี่ย
for Soviet people. Let's keep the war moving.
ว่าแต่มันยังเหลือตรงไหนอีกวะ
Objective complete.
โอเค Object Complete ตอนนี้การบุกรุกของโคเรียตอนนี้ก็โดนปาไปเรียบร้อยแล้วทำได้ดีมากผู้บัญชาการ เออวุ่นวายอยู่แต่ก็พอจัดการได้ มาแล้วก็แบบว่าจัดการอ่ะการถมกำลังนี้ได้ และการช่วยเหลือของอ่าประเทศจีนที่ตอนนี้ไม่ทำตัวเป็นมหามิตรดามแทงหลังแทงแทงตูดเรา ตอนนี้เราก็ได้จัดการทำการโยนจัดการโยนโยนชัยชนะสำคัญของ Pacific Front ทิ้งไปวันนี้ มันมีสถานที่สำมันมีสถานที่ที่พิเศษที่สำหรับในการใช้เฉลิมฉลองในการในการสำเร็จในการเสริมความกลัวให้กับพวกมัน น่าจะหมายถึง Operator Operator Light City นะ อ่า ไลเอาอ่า ในภารกิจถัดไปศัตรูที่เราจัดการไปได้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า คน Bleed Time สามสิบ นาที ผมใช้เวลาไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นาทีในภารกิจครั้งนี้นะครับ ก็ทำได้ทำได้ภายในเวลาที่กำหนดกว่าเร็วกว่า สาม นาทีนะครับ ก็ถือว่าถือว่าใช้ได้อยู่ อ่าสำหรับวันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์ขอทำการพัก part ไว้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ให้มาต่อกันใหม่ใน part หน้า ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี สวัสดีครับกราบงามๆ